เมื่อปลาคราฟเป็นปลามงคลชนิดหนึ่ง ลูกปลาคราฟจำนวน 1,000 ตัว ได้ถูกพาไปที่วัดจังหวัดเชียงราย ทางวัดได้นำน้องๆปลาคราฟ ปล่อยณ บ่อดินที่วัดซึ่งกว้างขวางมาก และวันนี้ทุกคนต่างดีใจที่ได้ปล่อยปลาคราฟ เพราะมันเป็นครั้งแรกซึ่งมีการปล่อยปลาแบบนี้ หลวงพ่อท่านกล่าวไว้ และได้ส่งรูปที่เราเห็นแล้ว เราก็อดปลาบปลื้มใจไม่ได้ ที่ปลาคราฟตัวน้อยได้เป็นสะพานบุญ สะพานใจ ส่งจิตใจให้ทุกคนได้มีจิตใจดีในวันตรุษจีนกัน ทางฟาร์มปลาคราฟน้องภูมิเราก็ขอยินดี และร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ ที่เราได้ร่วมทำบุญ และได้เห็นทุกท่าน ร่วมจิตร่วมแรงร่วมใจ นำส่งน้องปลาคราฟลงสู่บ่อดินเพื่อการเติบโต เห็นภาพที่หลวงพ่อส่งมาให้ปลาคราฟน้องภูมิเราก็ร่วมปิติในบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ